คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาท
จะเข้ามาเป็นกลไกในการขับเคลื่อนเพื่อแก้ไขปัญหา
ข้อมูลของในระดับตำบลนะครับ แล้วก็ส่ง
อย่างยิ่งว่าระบบ CareAll จะเป็นประโยชน์แก่คนในจังหวัดสกลนคร รวมถึงสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด
แก้ไขปัญหาความยากจนค่ะ เพราะว่าการปลูกผักอย่างคง
การพัฒนาระบบฐานข้อมูล
การพัฒนาพื้นที่ครัวเรือนยากจน พื้นที่อำเภอกุดบาก
ค่ะ รายได้ระยะกลางเกิดจากการแปรรูป และรายได้ในระดับพื้นที่ที่มีความสำคัญมาก เราออกแบบนอกจากที่เราจะตอบหมุดหมายการทำงานของโครงการแก้ไขปัญหาเรา ไม่ว่าทางเกษตรอำเภอ
นครนะคะ ได้สนับสนุนการทำปุ๋ยหมักทำแปลงยก
การยกระดับครัวเรือนที่มีรายได้น้อย และต่อในการศึกษาเรียนรู้นะคะ ส่วนที่ 3 ซึ่งพัฒนาอาชีพการทำนาปรังโดยการแก้ไขปัญหา
เครือข่ายสื่อมวลชน ที่มาร่วมงานทุกท่านครับ เนื่องจากวันนี้ท่านอธิการบดีท่านไป
โครงการวิจัยนะครับ ต้องขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ให้เกียรติราชภัฏนะครับ มาทำพิธีลงนาม
เผลอเลอบ้าง ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสกลนครนะครับ ต่างอีกหลายเรื่องด้วยกัน นะครับ บางปัญหาความยากจนเนี่ย มันก็ไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะต้องทำให้เขาการทำงานแก้ไขปัญหาความยากจน
ร่วมลงนามในครั้งนี้นะคะ ซึ่งประกอบด้วยมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครนะคะ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ประชาสัมพันธ์จังหวัดสกลนคร สำนักงานสถิติจังหวัดสกลนคร สำนักงานพลังงานจังหวัดสกลนคร สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสกลนคร สำนักงานจังหวัดสกลนคร สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสกลนคร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ขบวน องค์การมีความสุขและยั่งยืนค่ะ ที่ทั้ง 45 หน่วยงานได้บันทึกข้อตกลง แก้ไขปัญหาความยากจนในครั้งนี้นะคะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ทุกๆหน่วยงานในจังหวัดสกลนครนะคะ ก็ได้มีความ ร่วมมือร่วมกันท่านนะคะ จะหันเพื่อจังหวัดสกลนครโดยแท้จริงนะคะ โดยทุกส่วนราชการในจังหวัดสกลนคร ท่านสามารถยิ้มได้นะคะ เพื่อการแก้ไขปัญหาความยากจนแบบเบ็ดเสร็จและแม่นยำระยะที่ 4 นะคะ ได้
โครงการการวิจัยและนวัตกรรมเพื่อยกระดับแพลตฟอร์มขจัดความยากจนแบบเบ็ดเสร็จและแม่นยำในจังหวัดสกลนคร เป็นโครงการเพื่อพัฒนาและยกระดับกลไกความร่วมมือ เพื่อขจัดความยากจนแบบเบ็ดเสร็จและแม่นยำระดับจังหวัดสกลนคร พัฒนาและยกระดับระบบการค้นหาสอบทานข้อมูลครัวเรือนยากจนให้ครอบคลุมทั้งจังหวัด โดยการมีส่วนร่วมและการยอมรับข้อมูลกับกลไกภาคีทั้งในระดับชุมชนและระดับพื้นที่ พัฒนาและยกระดับระบบการส่งต่อความช่วยเหลือให้กับคนจนกลุ่มเป้าหมาย ให้เข้าถึงสวัสดิการภาครัฐ ชุมชน เอกชน อย่างเป็นรูปธรรม และพัฒนาและยกระดับปฏิบัติการแก้จนระดับอำเภอ ให้ครอบคลุมคนจนเป้าหมาย